สวัสดีครับเพื่อนๆ พืชที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่า มันเป็นวัชพืชนะครับ แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า เขามีสรรพคุณแล้วก็มีประโยชน์ยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกสรรพคุณของเขานะครับ พืชตัวนี้คือปอกระเจานะครับเพื่อนๆปอกระเจาเนี่ยมีสรรพคุณ 1 ใบของเขาเนี่ยมีสรรพคุณเป็นยาบำรุงนะครับ ช่วยบำรุงธาตุช่วยให้เจริญอาหาร กระตุ้นให้อยากอาหารนะครับ เพื่อนๆก็เอาใบแห้งเนี่ยมาบดเป็นผง แล้วก็นำมาชงมาละลายน้ำดื่มได้เลยนะครับ 2. ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดและความดันโลหิต ด้วยการนำใบปอกระเจาเนี่ยมาลวกกับน้ำร้อน หรือไม่ก็นำมาผัดกับกระเทียมพริกไทยรับประทานกับข้าวต้มได้เลยนะครับเนี่ยใบเขาเนี่ยครับหรือใช้ใบที่ตากจนแห้งแล้วประมาณ1กำมือนะครับมาชงกับน้ำร้อน แล้วนำมาดื่มแทนน้ำได้เลยนะ3ใบที่มีรสขมเล็กน้อยเนี่ยนำมาต้มกินเป็นยาแก้ร้อนในได้ แก้การเจ็บคอได้นะครับ4ใช้เป็นยาแก้ไอด้วยการนำใบแห้งเนี่ยมาบดเป็นผงละเอียดแล้วนำมาชงกินกับน้ำได้ บางข้อมูลก็บอกว่าเปลือกและผลเนี่ยมีสรรพคุณเป็นยาแก้ไอได้เช่นกันนะครับ ในประเทศมาเลเซียเนี่ยเขาใช้ใบนำมาชงกับน้ำกินเป็นยาแก้ไอแล้วก็6นะฮะผลของเขาเนี่ยมีฤทธิ์นะครับ มีสรรพคุณเป็นยากระตุ้นหัวใจได้นะส่วนราก สรรพคุณเขาก็กระตุ้นหัวใจได้เช่นกัน แต่ก็ไม่อยากแนะนำให้นะครับ ปรึกษาแพทย์จะดีกว่านะครับผม7รากกับผลเนี่ยนำมาต้มกับน้ำกินเป็นยาแก้โรคท้องเดินได้นะครับ8เมล็ดนำมาบดผสมกับขิงน้ำผึ้งให้ละเอียดแล้วก็รับประทานเป็นยาแก้ท้องร่วงได้ ใบนำมาบดผสมกับขมิ้นรับประทานเป็นยาช่วยรักษาโรคบิดได้นะครับ อาการท้องเสีย นะฮะเปลือกก็มีสรรพคุณเป็นยาแก้ไอแก้โรคบิดได้เช่นกันนะฮะใบแห้งเอามาบดละเอียดแล้วก็ชง กินกับน้ำเนี่ยเป็นยาระบายได้ เมล็ดเป็นสรรพคุณ ช่วยแก้อุจจาระเป็นเลือดใช้เป็นยาแก้ขับลมขับปัสสาวะได้นะครับ ช่วยแก้โรคหนองในช่วยใบเนี่ยช่วยตามรักษาแผล ประโยชน์ของปอกระเจาก็มีประมาณนี้นะครับ